สวัสดีชาว Seedspace นะครับผม Dj Barge นะครับวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Richman Toy สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
The Richman Toy นะครับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วยใช่ไหมครับผมนะฮะซิงเกิลนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ใช่ครับ
ซ่าได้อายอดครับ
ซ่าได้ไออดนะฮะถือว่าเป็นซิงเกิลลำดับที่เท่าไหร่ของ Richman Toy ในปีนี้ครับ
ลำดับหนึ่งครับ
ลำดับหนึ่ง
ของอัลบั้ม
ของอัลบั้มที่ 3ที่กำลังจะออกครับ
อัลบั้มสามครับ
อ๋อนะฮะถือว่าเป็นซิงเกิลประเดิมเลย
ใช่ครับ
นะครับผมนะฮะเพลงนี้ครับซ่าได้ไออดนะฮะมาในสไตล์ไหนครับ
เป็นร็อกนะครับ
แล้วแบบเดิม
ใช่ครับ มีความโจ๊ะมีความสนุก มีความเสดิร์ดเหมือนเดิมครับ เสียงร้องเหมือนเดิมครับ ยังเหนื่อยเหมือนเดิมครับ แต่ว่า
แต่ ในเรื่องของ
ดนตรี
ดนตรีก็คือเอาจังหวะกลองก่อนที่ผมรับผิดชอบก็คือจากอัลบั้มแรกอัลบั้ม2เนี่ย
ครับ
จะเป็นกลองที่แบบ มีลูกเล่นเยอะๆครับแต่ว่าอัลบั้มนี้เราทอนลงให้น้อยลงเพื่อให้มันกระชับครับ
อ๋อนะครับ
แล้วก็ tempo ของเพลงเร็วของเราในส่วนใหญ่จะเร็ว
อืม
เร็วแบบว่า เต้นเต้นกระจายอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ทอนลงมาให้กระชับเพื่อให้โดดแล้วก็เต้นมันเหมือนเดิมครับ
อ๋อนะครับผมนะฮะแล้วก็มีส่วนอื่นไหมครับมีใครอยากจะ present
ลายกีตาร์ครับ
น่าจะเป็นกีตาร์ครับที่เพิ่มขึ้นมาลายเยอะขึ้น
ไหมครับ ครับ
อย่างแรกเลยครับ แล้วก็ sound ที่เปลี่ยนไปด้วย
อืมครับ อย่างนี้นี่เองนะครับ
ประมาณนี้ครับ
โอเคนะฮะนี่ก็คือซิงเกิลใหม่นะฮะซ่าได้
ใช่ครับ อายอด
อายอดนะฮะ
ใช่ครับมีคนมาช่วยเยอะแยะเลยครับ
ครับใครบ้างครับ
ก็คือที่จริงๆมันจะมีเขียนไว้ครับ แต่ว่า
ข้างใน
เยอะมากก็คือแทบจะทั้งค่ายคือ
ครับ
3ผู้บริหารครับ พี่เชาพี่ลุง
ครับผม
พี่เจ
พี่เจเจตมนครับ
ช่วยกันเขียนเนื้อ
แล้วก็รัฐ
ครับ
Tattoo Colour ครับบิวเลมอนซุปครับ
ทั้งหมดนี้ไม่ได้รวมเป็นเอกมัยยูไนเต็ดนะครับ
พี่กอล์ฟซูเปอร์เมเกอร์ ก็จริงๆมัน
ก็คือใช่ใช่ไหมครับ
ก็จริงก็เป็นเอกมัย
แตกมาครับ
แตกมาอ๋อเดี๋ยวนี้เริ่มมีการแบ่งเป็นกลุ่มย่อยแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ก็จริงๆเขียนชื่อไปเลยดีกว่าครับเป็นการให้เกียรติทุกคนครับ
อ๋อนะครับ ใช่ครับผมนะฮะแต่ก็คือคนที่รู้จักกันหรือว่าคนเก่งๆใน small room นี่แหละใช่ไหมครับผมนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีประโยคประมาณว่าแบบวัยรุ่นอย่านอนครับเพราะว่าเป็น
อ๋อ
พี่ลุงชอบพูด
ประโยคที่พี่ลุงชอบพูดเสมอกับคนในค่ายครับ
เสมอ
ครับผม
น้องๆในค่ายว่า ตอนเขาเป็นวัยรุ่นน่ะเขาไม่เคยนอน
ครับ
ไม่ค่อยนอนนอนน้อย
นอนเลย
อ๋อนะฮะก็คือว่าใช้เวลาให้เป็น
ทำ
ใช้เวลาให้เป็น
ประโยชน์ active ตลอด
ให้ประโยชน์ครับ
ประโยชน์
เวลานะฮะ
ใช่ครับ
นะมัวแต่นอนนอนตื่นมาแต่งเพลงดีกว่าตื่นมาลองแบบว่าเล่นกีตาร์ทำอะไรดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นก็คือ
ก็เลยหยิบประโยคพี่ลุงมาใส่ไว้ในเพลงด้วย
อ๋อครับเพลงไหนครับเพลงนี้
ครับ
เพลงนี้
เลย
เพลงนี้ครับมันจะมี
อะไรครับ
โอเคนะครับ
ประโยคที่ว่านอนนะน้องอย่านอนวัยรุ่นอย่านอนครับมาเฮลกันดีกว่า
อ่านะครับผม
ก็คือวัยรุ่นห้ามนอนครับแล้วก็สัญลักษณ์แล้วก็มัสคอตของเพลงนี้คือแพนด้าเพราะว่าแพน
ครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่
คุณเล่นเพราะแพนด้าตาดำ
อ๋อก็เลยไม่ได้นอนใช่ไหมครับโอเคนะครับอยากให้ฝากถึงซิงเกิลนี้ครับกับชาว
ใช่ครับ
Seedspace นะครับแล้วก็ผู้ฟังชาว Seed ด้วยครับ
ครับก็ลองฟังครับผมเพลงซ่าได้อดนะครับเป็นซิงเกิลแรกครับแล้วก็ พวกเรา The Richman Toy ก็จริงจังมากครับเต็มที่ครับผมก็คือจริงๆก็คือตรงตามเพลงครับก็คือไม่ได้นอนเลยครับก็ทำอันนี้คือสดๆร้อนๆก็คือเมื่อคืน
ตีห้า
mix เสร็จประมาณตี 5ครับ
อ๋อก็เลยมาให้ที่นี่ได้ฟังเลยนะครับผมนะฮะ
ครับ ครับผม
รอฟังได้เลยนะครับ
ก็ อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับเพลงนี้ครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ
อะไรเหรอครับ
โหลดฟรีครับ
ครับ
โหลดเพลงนี้ไปฟังฟรีๆครับ
รอสายฟรี
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ
ก็คือน้ำบัตรนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ดอกจัน 888 กดโทรออกครับ
อ๋อนะฮะหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บ Small Room ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
www.smallroom
รวมไปถึง Seedspace ด้วยนะครับ
Facebook เหรอครับ
facebook.com/thementor แล้วก็ Seedspace ด้วย
ครับ ครับ
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณ Richman Toy มากๆครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ